ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับคำพูพาเลาะค่ะมื้อนี้คำพูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันของนารถเนาะค่ะได้ยินว่านารถเพิ่นฝันค่ะฝันดีฝันเด็ดฝันดีฝันเด็ดแบบไหนเนาะค่ะถ้ากับ ติดตามรับชมรับฟัง ฝันของนารถ พร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้ารสสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่า น้ารสนี่ฝันค่ะ ฝันแม่นบ่คะ ก็มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้ารสค่ะว่าน้ารสนี่ สิฝันว่าจั่งใดมีความเป็นไปเป็นมาจั่งใดมีโตดีโตเด็ดโตใดมาฝากท่านผู้ชมแหน่ก็ขอให้น้ารสนี่ เว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
ค่ะเมื่อคืนนี่ก็ ฝันว่า ก่อนสิฝันเนาะเมื่อคืนก็ได้ไปเล่นนำแม่คิดฮอดแม่
ค่ะ
คิดฮอดแม่ก็เลยว่าโอ้ยไปเล่นนำแม่ก็น่าไปกินก็เลยไปกินข้าวแลงนำเพิ่น
ค่ะ
ไปกินข้าวแลงนำเพิ่นบัดนี้ ก็ไปคุยกันคิดฮอดแม่ก็ไปเล่นนำเพิ่นไปถามข่าวเพิ่นบ่ได้พ้อกันหลายมื้อ บัดนี้กินข้าวแลงแล้วก็ได้ลบมาบัดมานอน นอนยามคืนก็ฝัน ฝันว่าอัน เขาสิมาตีเอาประเทศไทยว่าซั่น
ค่ะ
ก็มีแต่คนสมัยแต่กี้แต่เก่าแต่แก่ ในความฝันน่ะ ฝันเห็นคนเก่าคนแก่บ้านนี้ เขาว่าเขาสิตีเอาประเทศไทย เว้าโบข่าวก็เสียงปืนเสียงหยังสนั่น เสียงปืนดังขึ้น15 นัดบ่ฟังเบิ่ง เทื่อแรก ยิงไล่กันเลย15 นัดบ้านนี้ เขาว่าบุกมาแล้วบุกมาแล้วในความฝันนั่นระวังเด้อเขาว่าบุกมาแล้วใกล้เฮาเขามาแล้วในความฝันนั่นหมู่ว่า
ค่ะ
บ้านนี้ แนมไปแนมไป ทางท้องฟ้านั่นเสียงแสงนั่นเป็นแสงคือไฟเนี่ยพอแสงปืนเนาะค่ะเนาะมัน คือแสงไฟนี่ มันแดงคือแสงไฟนะเพราะว่าแสงปืน
ค่ะ
มันเป็นแบบนั้นล่ะคือในความฝัน
ค่ะ ตอนเขายิงนั่นมันก็สิมีประกายไฟออกมาเนาะค่ะ
ประกายไฟออกมานั่นล่ะค่ะเป็นแบบนั้นล่ะบ้านนี้
ค่ะ
ก็เลยว่าอุ้ยเฮ็ดจังไดน้อเขาคือยิงไก่เข้ามาเรื่อยไก่เข้ามาเรื่อยแท้ อัน ไก่เข้ามาเรื่อยแท้เฮาสิรอดบ่น้อมันเว้าโบข้าว เป็นคือแบบว่าเป็นคือคนสมัยตะกี้ไหมคะมีแต่ลาย ใส่มีดใส่ดาบมา ฟันคนฟันคนฟันแบบว่าฟันประเทศเฮาน่ะฟันเอาฟันเอา ก็เลยว่าอุ้ย เฮ็ดจังได๋นอสิทำท่าตายบ่จังสิรอดนอในความฝันเนาะคิดย้านเฮ็ดจังได๋สิรอด <laughs> ความฝันนั่น
ค่ะ
บาดนี้เอ๊ะคันสิทำท่าตาย ก็คิดไปอีกว่าอัน บัดสมมุติเขามาตีประเทศไทยได้อีหลีนั่น สิอยู่บ่สิบ่อยู่ยากบ่สิเว้าภาษาเขาฮู้บ่คิดไปอีกบัดนี้
ค่ะ
ในความฝันนั่น ลูกสิอยู่จังไดก็เลยคิดสู้บัดนี้ บ่ได้ก็เลยคิดสู้ใจสู้บ่ได้ก็ต้องต่อสู้กับเขาคืน
ค่ะ
คิดในใจนั่น
ค่ะ
บาดนี้ ทางการก็วอมาบอกว่า ล่อบักโตเด็ดๆมาล่อทางเขมรนะล่อมาซื้อกล่องเบิ่งเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยล่อโตเด็ดๆมาบันเฒ่าหลายๆนั่นคนมีหลายนั่น
เป็นผู้ชายแม่นบ่คะ
เป็นผู้ชายค่ะเป็นผู้ชายเบิดเลยในความฝันเป็นตาย้านคัก
ผู้ชายหมดเลยเนาะค่ะ
บาดนี้ล่อมาแล้วบาดนี้ล่อมาซื้อกล่องทางการยิงมาตั้งแต่ คือความฝันคือมาแต่ทางกรุงเทพพุ่นล่ะ ยิงมาใส่หัวเซ็ตคอหล่อ
ค่ะ
ค่ะ ถือหัวบ่ค่ะหัว
ตาย ถือกหัวเลยค่ะ
ถูกหัว
ตายเลย
อ๋อ
ตายเลยเนาะค่ะ
ตายเลยยิงแน่บัดได้แม่นบัดนั้นจังมีแห้งใจแน่บัดนี้
ค่ะ
ค่ะ
จังว่าบาดนี้ก็ฝันมาบัดมาพ้อหลวงปู่ มาพ้อหลวงปู่ หลวงปู่มาหับ ก็จังได้มาบัดนี้ หลังจาก เขายิงทางการเขาซอยมาทางเฮา ก็
ค่ะ
ค่ะ
มาพ้อหลวงปู่บัดนี้หลวงปู่ว่าป้าสิพาเมือหลวงปู่อยู่วัดนั่นละเคยใส่บาตรให้เพิ่นทุกมื้อ
ค่ะ
ค่ะ
มาฝันเห็นเพิ่นจังว่าได้หูเมื่อลุกขึ้นมา
ค่ะ
มานี่มากับหลวงปู่จักคนคะ
หลวงปู่องค์เดียวค่ะ
บัดนี้น้ารถก็มากับเพิ่นผู้เดียวแม่นบ่คะ บ่มีหมู่มานำแม่นบ่คะ
ก็มีหมู่มาอยู่ค่ะ ก็มีหมู่มาอยู่หมู่ที่แบบว่าเขาขาบ่ทันตายเบิดนะ
ค่ะ
ก็มีหมู่มาแต่ว่าหมู่นั้นมีแต่คนสมัยแตะกี้เด้ค่ะบ่แม่นว่าหน้าตาคือหมู่เฮาพ้อกันซุมื้อเดะ
อ๋อเป็น
มีแต่คนสมัยแตะกี้แบบป้าโตแล้วก็
นุ่งโจงกระเบน
นุ่งโจงกระเบน
จั่งซี้แม่นบ่คะ
มีแต่ลาย
มีแต่ผู้ชายแม่นบ่คะที่มานำ
มีแต่ผู้ชายค่ะมีแต่ผู้ชายผู้หญิงบ่มี
มีแต่ผู้ชายเนาะค่ะ ก็กลับมากันหลายคนอยู่แม่นบ่คะ
ก็กลับมาหลายคนอยู่
หลวงปู่นี่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังแม่นบ่คะที่ตอนที่เห็นเพิ่น
หลวงปู่เพิ่นก็ว่าอันป้าเมื่อเพิ่นว่าหลวงปู่มาฮับเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ บัดนี้น้ารถได้เว้าหยังกับหลวงปู่บ่คะ
ก็ บ่ได้เว้ากับหยังก็บ่ได้เว้าหยังกับเพิ่นแล้วค่ะ ก็สะเดิดขึ้นพอดีในความฝันนั้นพอดีก็สะเดิดขึ้นก็โอ้ยความฝันตัวนี่ว่า
ค่ะ
แต่ว่า เพิ่นก็อันนี้อยู่ ก็ฝันเห็นเลขอยู่ก่อนสิอันนี้ ในลายหลังลายผู้อันนั้นนะในลายคนสมัยแต่ก่อนน่ะ
ค่ะ ลายอยู่หลังเพิ่นนั่น
เห็น ลายอยู่หลัง ลายอยู่หลังนั้นเห็นเป็นเลขอัน143นี่ค่ะ
143 เนาะ
143
143บ่143ก็243นี่ล่ะสอง
สองตัวนี่เนาะ
ค่ะสองตัวนี่
143บ่143ก็243เนาะค่ะ เห็นอยู่ในหลัง
ค่ะ เห็นอยู่ในหลัง
ของคนโบราณที่เพิ่นสักลาย
ค่ะของคนโบราณ
มันแกมอยู่ในลายของเพิ่นแม่นบ่คะ
ค่ะมันเกียมอยู่ในลายของเพิ่น
ค่ะ บัดนี้น้ารถก็ได้ยินเสียงปืนนั่น15นัดแม่นบ่คะ
แม่นค่ะแม่นแม่น
15นัดเนาะค่ะ ก็ให้น้ารถทวนตัวเลขอีกเทื่อหนึ่งแหน่ค่ะว่ามีตัวใดแหน่
กันคือในความฝันเนาะค่ะเนาะก็สิมี15 243บ่
ค่ะ
243บ่
243 243นี่เนาะ
145 243กับปืน15นัดเนาะค่ะ
ปืน15นัดแม่นค่ะ
ปืน 15 นัด
แปลใส่ตัวนี้แหละเนาะ
ท่านผู้ชมสิแปลจังไรแปลซอยกันเด้อค่ะ
ท่านผู้ชมสิแปลจังได
แต่ความฝันเนาะค่ะเนาะ
เอาไปแปลซอย
ความ
เป็นความ
กัน
ฝันของนรก
ฝันก็ บางเทื่อก็แม่นแน่บางเทื่อก็บ่แม่นแน่ก็ลองเอาไป
ผู้ฝันนี่เพิ่นก็แปลบ่เป็นเนาะค่ะให้ผู้ชมเอาไปแปลซอยกันค่ะ
เออ
ค่ะก็ให้ผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งค่ะว่า มักตัวใดบ่มักตัวใดก็ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะน้ารถเพิ่นก็ ความฝันของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็บอกส่ำนี้ ก็ความฝันของน้ารถมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะก็บ่มีแล้วค่ะฝันแค่นี้ล่ะค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณน้ารถหลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางความฝันให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของนารถเนาะค่ะ ตัวเลขของนารถเพิ่นฝันว่า เกิดศึกค่ะ เกิดศึกเพิ่นได้ยินเสียงปืน15นัดเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็15 143 243 16 สิงหา2566ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ สำหรับคนที่มาเบิงคลิปของคำพูพาเลาะก็ขอให้โศกๆมันหมานนำลำรวยๆเฮ่งๆเฮ่งๆเงินทองไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าเนาะค่ะ คลิปนี้คำพูพาเลาะขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ